ส่วนถ้าเป็นค่าเช่านะครับใครมีคอนโดให้เช่ามีบ้านให้เช่าต่างๆนะครับก็มาระบุข้อมูลตรงนี้ครับมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับแต่ละประเภทเนี่ยเขาจะมีประเภทเงินได้นะครับลงรายละเอียดเข้าไปให้อีกนะครับเช่นเช่าอะไรเช่าบ้านคอนโดอยู่กลุ่มแรกนะครับเช่าที่ดินเกษตรกรรมนะครับเช่าที่ดินไม่ใช่เกษตรนะครับเช่ายานพาหนะเช่าอื่นๆการผิดสัญญาเช่าทรัพย์สินซื้อขายเงินผ่อนแตกต่างกันไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะหักค่าใช้จ่ายได้แตกต่างกันไปเนาะเกษตรไม่ใช่เกษตรนะฮะค่าใช้จ่ายเหมาเนี่ยตัวเลขเมื่อกี้มันก็จะเปลี่ยนตามประเภทเงินได้ที่เรามีนะครับทางเลือกของเราก็คือมี2ทางเนอะหักแบบเหมากับหักตามจริง สมมุติว่าเราเลือกหักตามจริงแล้วเรากรอกค่าใช้จ่ายจริงเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดประเด็นขึ้นมาทันทีครับนั่นคือมันจะมีรายละเอียดตรงนี้ให้มาแจกแจงเพิ่มเติม ตรงนี้สำคัญมากๆคือต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าเรามีรายการจ่ายอะไรบ้าง คนที่ไม่ทำบัญชี คนที่ไม่มีรายละเอียด ไม่มีหลักฐานการจ่ายเนี่ยไม่แนะนำให้เลือกค่าใช้จ่ายจริงเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเลือกค่าใช้จ่ายจริงเมื่อไหร่แล้วคุณกรอกมั่วไปเพราะหวังว่าเอ้ยไม่เป็นไรมั่วๆไปจะได้เสียภาษีน้อยๆสรรพากรมาตรวจเจอเมื่อไหร่นะครับแล้วพบว่าค่าใช้จ่ายกรอกไว้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงจะถูกเอาออก